สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเบสช่อง BestTime วันนี้เบสจะพามาชิมไอติมวอลรสใหม่นะครับ เป็น White Malt Crunchy แล้วก็ ดาร์กช็อกโกแลต Crunchy นะครับ นี่นะครับเป็นของวอลโอวัลตินนะครับ White Malt Crunchy นะครับ ข้างนอกก็จะเคลือบด้วยช็อกโกแลต แล้วจะมี เหมือนแบบ ซีเรียลเป็น โอวัลตินอยู่ติดอยู่กับช็อกโกแลตนะครับ ข้างในก็จะเป็นเนื้อไอติม White Malt นะครับ ส่วนในไอติม White Malt นะครับ จะมีช็อกโกแลตอีกทีนะครับ เดี๋ยวเบสจะกัดให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆเห็นแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือช็อกโกแลต อันนี้คือ White Malt นะครับเพื่อนๆ มีความกรอบ
แล้วรสชาติเป็นยังไงคะ
กลิ่น รสชาติก็จะมี White Malt ผสมช็อกโกแลต
มันหอม white malt ใช่ไหม
หอมกรุบกรุบกรอบกรอบ
แล้วความ crunchy ให้กี่คะแนนเออความ crunchy ให้กี่คะแนน
ให้10 เต็ม 10 ความหวานก็ ปานกลางนะครับ
ไม่หวานมากใช่ไหมอ๋อ อ๋อมันหอม white malt ใช่ไหมรสชาติเนี้ย
เวลาเพื่อนๆกัดเข้าไปมันจะกรุบกรุบกรอบกรอบอะครับ
อืมแล้วด้วยความที่รสชาติไอศครีมมันเป็น white malt มันก็จะมีความจืดน้อยหน่อยถ้าบวกกับความกรอบช็อกโกแลตที่เคลือบข้างนอกมันถือว่าโอเคใช่ไหมโอ
โอเคครับ อันนี้10 เต็ม 10
10เลยเหรออ่ะโอเคงั้นไปดูรสต่อไป
รสต่อไปจะเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ
อ่ะ ไหนขอดูหน่อยเผื่อเพื่อนๆจะซื้อตาม
crunchy เหมือนกัน
อ๋อโอเค crunchy เหมือนกันแต่
ก็จะเป็นเหมือน ดาร์กช็อกโกแลตข้างนอกนะครับ แล้วก็มี ซีเรียลที่เป็นตัว
crunchy
crunchy เหมือนกัน
อืม ไหนขอดูซองหน่อย
ข้างในก็จะเป็น
อ๋อมันจะสลับกันอันนี้จะ
ข้างในก็อันส่วนอันนี้นะครับจะเป็น ขาวดำขาวเยอะกว่าดำ อันนี้จะเป็นดำเยอะกว่าขาวนะครับสลับกัน
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตเคลือบ white malt ข้างนอกสีขาวแต่อันนี้เป็น
คู่กัน
white malt ข้างในเคลือบช็อกโกแลตข้างนอกถูกไหมอ่าโอเคสลับกันอ่าไหนลองชิมอันนี้สิอ่ะ
เดี๋ยวเบสจะชิมให้เพื่อนๆดูนะครับ
เพื่อนๆได้ยินเสียงน้องหมาเห่าไหมคือพี่กี้เขาอยากจะกินไอศครีมกับเบสด้วย อื้อหือเลอะปากไปหมดแล้วคุณมันท่าจะอร่อยมากเลยเนี่ยกัดคำโตมากเลยนะขอดูสิ โอ้น่ากินจัง อันนี้เป็นไงรสชาติ
อันนี้ รสชาติอะ หวานน้อยกว่าอันนี้เพราะมันเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับ
อืมดาร์กช็อกโกแลตมันก็ดีนะมัน
แล้วก็ จะมีความเปรี้ยวนิดนึงจากดาร์กช็อกโกแลต
อ๋อเหรอแล้วดาร์กช็อกโกแลตมันดียังไง
มัน
มันมีสารช่วยลดความเครียดได้ด้วยใช่ไหมบำรุงสมอง
ใช่ แล้วก็ดีด้วยครับ
อืมอันไหนอีกสักคำสิอือหือ อือหือเสียงกรุบกรอบออกมาถึงข้างนอกเลยค่ะคุณ
ขาวดำ
อ๋อเนื้อไอศครีมเป็นแบบนี้ อ่ะโอเค อ่ะระหว่างสองรสนี้ให้รีวิวว่าสรุปแล้ว
นี่8 เต็ม 10
อ๋อเหรอทำไมอ่ะทำไมถึงได้แค่แปด
อันนี้เบสว่าก็อร่อยนะครับ แต่กรอบน้อยกว่านี้
อืม
อันนี้ จะ กรอบ แต่กรอบสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อถ้าเทียบกันสองอันเบสให้อันไหน
ให้อันนี้
ละโอเค อือหือ อ่ะงั้นเพื่อนๆอยากชิมตามแล้วปิดคลิปดีกว่า อ่ะบอกเพื่อนๆซิว่าหาซื้อได้ที่ไหนหรือว่าไปลองกันดูว่าเพื่อนๆจะชอบรสไหน
ไอติมแบบนี้ก็หาซื้อได้ที่เซเว่น บิ๊กซี โลตัสทั่วๆไปเลยนะครับ
ก็คือร้านค้าทั่วไปเลยใช่ไหมอ่ะงั้น ให้เพื่อนๆไปลอง
เพื่อนๆอย่าลืมไปลองซื้อกันนะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมให้คะแนนด้วยว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน ส่วนตัวเบสชอบอันนี้นะครับ อันนี้10เต็ม10 อันนี้8เต็ม10 เดี๋ยวเบสขอตัวไปกินก่อนนะครับ ได้ยินเสียงน้องหมาเห่าไหมครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ กินได้ทุกอย่างเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยครับเศษผงยังกินได้ มันก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นอีกตัวหนึ่งของบ้านเบส ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมหรืออะไรก็กินได้หมดเลยนะครับ ขนาดเปลือกกาแฟก็กินได้ครับเพื่อนๆ กินแล้วง่วงนอนเลยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการที่เบสพามาชิมไอติมครันชี่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ต้องอย่าลืม กด Subscribe ให้เบสถึง 10,000 Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเบสจะทำคลิปลุ้นรางวัลให้ดู เพราะเวลาดีๆมีได้ทุกวัน บ๊ายบาย